นอกโรงเรียนที่เราได้เรียนได้รู้
สวัสดีครับผมนายปิติพงษ์เผ่าเสรีพงศ์ ครูกศนตำบลท่าชัยกศนอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยครับ วันนี้นะครับเราจะมาเรียนวิชาคณิตศาสตร์ รหัสวิชานะครับพคสามหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับระดับม.ปลายนะครับ สำหรับเนื้อหาในวันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้เรื่องเซตนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับเราจะมาเรียนรู้เรื่องเซตนะครับเราต้องมารู้ความหมายสำคัญของเซตก่อนนะครับ ความหมายความสำคัญของเซตนะครับเซต หมายถึงลักษณะนามที่เราใช้เรียกกลุ่ม สิ่งของต่างๆนะครับเช่นกลุ่มคนนะครับกลุ่มสัตว์นะครับ หรือสิ่งต่างๆที่อยู่รวมกันเป็นกลุ่มนะครับ โดยจะทราบอย่างชัดเจน ว่าสิ่งที่อยู่ในกลุ่ม และสิ่งที่ไม่อยู่ในกลุ่มที่เรากล่าวมานั้นนะครับ เช่นชนิดของเซตนะครับ วันในหนึ่งสัปดาห์นะครับ หมายถึงกลุ่มของวันต่างๆเช่นวันจันทร์วันอังคารวันพุธวันพฤหัสวันศุกร์ วันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับ เป็นกลุ่มของสัปดาห์นะครับ วันนี้เลยนะครับเราจะมารู้จักชนิดของเซตนะครับ เซต มีทั้งหมดสามชนิดนะครับวันนี้ที่จะมายกตัวอย่างคือหนึ่งเซตว่างนะครับ สองเซตจำกัด สามเซตอนันต์นะครับ อันดับแรกนะครับหนึ่งเลยเซตว่าง บทนิยาม เซตว่างคือ คำว่าว่างนะครับ คือไม่มีอะไรเลย ว่างเปล่านะครับภาษาทางคณิตศาสตร์นะครับเซตว่างคือเซตที่ไม่มีสมาชิก เป็นเซตเปล่าๆนะครับ เรามาดูสัญลักษณ์นะครับของเซตว่างนะครับ ตัวอย่างนะครับของเซตว่าง วันนี้ ครูจะมายกตัวอย่างนะครับเซต A นะครับ เซต A มีสมาชิกเป็น x นะครับโดยที่ x ยกกำลังสอง เท่ากับลบห้านะครับ เรามาดูนะครับสมาชิกในเซตจะมีหรือเปล่านะครับ x ยกกำลังสองเท่ากับลบห้า เราจะดูกันง่ายๆนะครับเลขยกกำลังสองนะครับ ถึงจะมีค่าบวกหรือค่าลบนะครับ จะมีผลเป็นบวกนะครับฉะนั้นในเซต A นี้ x ยกกำลังสองเท่ากับลบห้า จะไม่มีสมาชิกนะครับ เซต A เลยเป็นเซตว่างนะครับ เรามาดูเซตต่อไปครับเซต B ครับ เซต B มีสมาชิกเป็น x นะครับโดยที่ x เป็นเดือนที่มีจำนวนสามสิบสองวัน เรามาดูครับ x เป็นจำนวนเดือนที่มีสามสิบสองวัน จะไม่มีนะครับ หนึ่งปีเรามีสิบสองเดือนนะครับเราแยกเป็น เดือนที่ลงท้ายด้วยคำว่ายน มีสามสิบวันนะครับ ลงท้ายด้วยคำว่าคมจะมีสามสิบเอ็ดวัน และมีเดือนกุมภาพันธ์นะครับจะมียี่สิบแปดวันนะครับฉะนั้น x จะไม่มี จำนวนวันเป็นสามสิบสองวันนะครับเซต B เลยเป็นเซตว่างนะครับ ต่อไปครับเซตจำกัด บทนิยามของเซตจำกัดคือ เอาง่ายๆเลยนะครับเซตจำกัด เป็นเซตที่บอกจำนวน ได้นะครับ ว่าจำกัดไว้เท่าไหร่เท่าไหร่นะครับ บอกได้ว่าจำนวนนี้มีกี่ตัว ภาษาทางคณิตศาสตร์นะครับเขาเรียกว่าเซตจำกัดคือเซตที่มีจำนวนสมาชิกเป็นจำนวนเต็มบวกใดๆหรือศูนย์นะครับ ตัวอย่าง ของเซตจำกัด ได้แก่ เซต C นะครับ เซต C มี x เป็นสมาชิกโดยที่ x ยกกำลังสองเท่ากับ สี่นะครับ เรามาดูนะครับสมาชิกในเซต C x ยกกำลังสองเท่ากับสี่ หมายความว่า x แทนค่า ด้วยอะไรแล้วจะเท่ากับสี่นะครับ ในโจทย์ข้อนี้ก็คือ สองนะครับสองยกกำลังสองเท่ากับ สี่นะครับ ฉะนั้นเซต C จะมีสมาชิกเป็นสองนะครับ คือเขาจำกัดมานะครับเซต C เป็นเซตจำกัด ดูเซตต่อไปครับเซต D เซต D มี x เป็นสมาชิกนะครับ โดยที่ x เป็นสมาชิกของจำนวนเต็มนะครับและ x มากกว่าลบสองแต่น้อยกว่าสองนะครับเรามาดูนะครับ x ที่มากกว่าลบสองแต่น้อยกว่าสองจะมีสมาชิกคือตั้งแต่ ลบหนึ่งนะครับ ศูนย์นะครับแล้วก็หนึ่งนะครับ ฉะนั้นเซต D เขาจำกัดมาเป็น สมาชิกของ D คือลบหนึ่ง ศูนย์และหนึ่งนะครับ เซตนี้เลยเป็นเซตจำกัดนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูเซตอนันต์เซตที่สาม บทนิยามของเซตอนันต์คือ เซตที่ไม่ใช่เซตจำกัดนะครับ คือบอกง่ายๆ ได้ว่าจำนวนนั้นๆมีเท่าไหร่ และไปเรื่อยๆนะครับไม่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 ได้จำกัดนะครับ เราจะมาดูตัวอย่างของเซตอนันต์นะครับ เซต E นะครับ มี x เป็นสมาชิกโดยที่ x เป็นจำนวนเต็มนะครับ เขาระบุมาว่า x เป็นจำนวนเต็มแต่เราไม่ สามารถจะบอกได้ว่า x เป็นจำนวนเต็มเท่าไหร่มีค่าเป็นเท่าไหร่ จำนวนเต็มก็ตั้งแต่เต็มลบ เต็มบวกแล้วก็ศูนย์นะครับ ซึ่งมันมีมากมายนะครับฉะนั้นเซต E คือเซตอนันต์นะครับ เซต F นะครับเซตต่อไป F มีสมาชิกเป็น หนึ่ง สอง สาม จุดจุดจุดนะครับ คือเขาไม่ได้ปิด นะครับตั้งแต่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ไปเรื่อยๆนะครับฉะนั้นเซตนี้ ดูในรูปแบบการเขียนเซตนะครับ จะเป็นเซตอนันต์นะครับ เรามาสรุปนิยามนะครับของเซตต่างๆนะครับ คือเซตว่างนะครับ นิยามของเซตว่างคือเซตที่ไม่มีสมาชิกใดๆเลยอยู่ในเซตนั้นนะครับ สองนะครับเซตจำกัดนิยามของเซตจำกัดคือ เป็นเซตที่ เป็นมีจำนวนเต็มบวกใดๆนะครับหรือศูนย์นะครับส่วนเซตที่สามเซตอนันต์เซตอนันต์เป็นเซตที่ไม่ได้จำกัดนะครับ ต่อไปเราลองมาทำแบบฝึกหัดดูนะครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับแบบฝึกหัดที่เราจะทำ ต่อไปนะครับเราจะมาเฉลยแบบฝึกหัด พร้อมกันนะครับ แบบฝึกหัดนะครับจงตอบคำถาม ว่าแต่ละข้อต่อไปนี้ เป็นเซตชนิดใดนะครับ ข้อหนึ่งนะครับ สมาชิกมี สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ เซตนี้นะครับเขาระบุจำนวนสมาชิกมามีทั้งหมดห้า สมาชิกด้วยกันนะครับ ระบุมาอย่างนี้ชัดเจนนะครับเซตนี้เลยเป็นเซตจำกัดนะครับ ข้อสองนะครับ หนึ่ง สอง สาม จุดจุดจุด หนึ่งร้อยนะครับ เซตนี้เขาก็ บอกสมาชิกมาอย่างชัดเจนนะครับตั้งแต่หนึ่งถึงหนึ่งร้อยนะครับฉะนั้นเซตนี้จะเป็นเซตจำกัดนะครับ ข้อสาม สมาชิกนะครับ สาม ห้า เจ็ด เก้า จุดจุดจุดนะครับ มาดูนะครับเซตนี้ในการรูปแบบของการเขียนเซตนะครับจะมี สาม ห้า เจ็ด เก้า จุดจุดจุด เขาไม่ได้มีปิดนะครับว่าจะมีสมาชิกเท่าไหร่นะครับ ฉะนั้นเซตนี้เรียกว่าเซตอนันต์นะครับ ข้อที่สี่นะครับ สมาชิกของเซตนะครับ x นะครับโดยที่ x เป็นจำนวนเต็ม ที่หารด้วยสามลงตัวนะครับ x เป็นสมาชิก ของเซตนี้นะครับโดยที่ x เป็นจำนวนเต็มแล้วหารสามนั้นมีมากมายนะครับฉะนั้นเซตนี้เป็นเซตอนันต์นะครับ ส่วนข้อที่ห้านะครับ x เป็นสมาชิกนะครับโดยที่ x เป็นจำนวนลบ ที่มากกว่าห้า มีไหมครับ x ที่เป็นจำนวนลบแล้วมากกว่าห้าไม่มีนะครับ ฉะนั้นเซตนี้คือเซตว่างนะครับเป็นไงบ้างครับสำหรับการทำแบบฝึกหัดทุกคนคงทำถูกนะครับ สำหรับ ชนิดของเซตนะครับ ทุกคนคงรู้แล้วว่า เซตต่างๆนะครับ มีคำนิยามยังไงและสามารถนำไปแยกชนิดของเซตได้อย่างไรนะครับ สัปดาห์ต่อไปนะครับเราจะมาเรียนเรื่องนะครับสับเซตและวิธีการดำเนินงานของเซตนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ